แล้วเดี๋ยวเรากินกันเลยดีกว่าครับ อืม ชีสยืดมาก เยี่ยวสวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง porr story channel และในวันนี้นะครับผมเนี่ยตอนที่เรียนออนไลน์เนี่ยผมเนี่ยพักเบรกเรียนออนไลน์ใช่ป่ะแล้วผมเนี่ยได้ไปเจอคลิปอยู่หลายคลิปมากนะครับที่พี่เขาเนี่ยกินคอร์นด็อกกันนะครับผมก็เลยให้พ่อเนี่ยพาออกมาหากินบ้างนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยไปตะเวนมาหลายที่นะครับผมก็เจอแล้วนะครับร้านเนี่ยอยู่ข้างหลังผมเองนะครับตรงข้ามคือโรงพยาบาลพญาไทสามนะครับและเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาสั่งกินกันเลยดีกว่าครับว่ารสชาติเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าครับ ไป และนี่นะครับผมก็ได้มาแล้วนะครับคอร์นด็อกนะครับตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่อยากกินที่ร้านนะครับผมก็จะไปกินที่บ้านนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยช่วงโควิดนะครับผมไม่อยากออกมากินที่ร้านเพราะว่าโควิดมันร้ายแรงมาก และเดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปกินที่บ้านกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่านะครับ และตอนนี้นะครับเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับและนี่นะครับคอร์นด็อกที่เขาให้มานะฮะ ยังร้อนๆอยู่เลยนะฮะ เขาให้ราดชีสเองนะครับแต่ว่าถ้าไปที่ร้านเนี่ยเขาจะราดชีสมาให้แล้ว และเดี๋ยวเราเนี่ยใส่ชีสแล้วเดี๋ยวกินกันเลยดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวมันเนี่ยจะไม่ร้อนเอา เราก็บีบซอสใส่กันไปเลยนะฮะ อ่าแล้วเสร็จนี้เราก็ใส่ชีสลงไป อู้ออกมาเป็นกระจุกเลย และนี่นะครับคอร์นด็อกของผมนะครับ นี่นะฮะ แล้วเดี๋ยวเรากินกันเลยดีกว่าครับ อืม อืม ชีสยืดมาก อืม ชีสเนี่ย ยืดมากแล้วมันอร่อยมากฮะ และผมเนี่ยสั่งแบบพิเศษนะครับชีสล้วนไม่มีไส้กรอกครับถ้าแบบมีไส้กรอกเนี่ยจะมีไส้กรอกอีกครึ่งหนึ่งต่อเวลาที่เรากัดไปครึ่งนึงแล้วข้างบนเนี่ยจะเป็นชีสและส่วน ข้างๆส่วนอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นไส้กรอกนะฮะ อันนี้ผมสั่งชีสล้วนอร่อยมาก ใครที่ไม่เคยลองต้องลองนะฮะ อืม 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 คำใหญ่มาก กินแล้วมันอร่อยมากฮะ ชีสมันยืดมากดูง่ายฮะ ชีสข้างในเนี่ยเขาเรียกว่ามอสซาเรลล่าชีสนะฮะ กัดหัวพายอ่ะมันจะชีสออกมาเยอะนะฮะ นี่ฮะ สุดยอดมาก <laughs> สุดยอดนะฮะ ถือว่าอร่อย ใครกินแล้วเนี่ยคุ้มมาก ทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยขอกินอีกอันนึงให้หมดก่อนดีกว่านะครับ แล้วเพื่อนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ผม porr story channel ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย